เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยพานใบเพิ่นก็ลงพุ่น ใส่เวทเผือกเรียบร้อยแล้วพุ่นทางพุ่น กะ ลุงเหลิมกับพานจบนี่สิไปยามองแม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ลุงเหลิมอาสาพายเรือเลย
แม่น ถูกต้อง
ไปยามองต่อกับบ่ได้ไปยามพี่น้องพานโจว่าให้รออีกก่อน พอดีลุงเหลิมแล้วก็ได้มาหาหอยเนาะลุงเหลิม
ครับหาหอย
หาหอยถาก่อนเนาะ
เอาอยู่บ่อนี่
ดอกบัวนั่นบ่
แม่น
ให้มันบานซะ
โอ้เยอะแยะ หายากอยู่เลยครับ
หาไปเรื่อยๆเนาะลุงเหลิมเนาะ
หาไปเรื่อยๆครับมันที่ไหนครับได้แล้วครับ
มันเนี่ย
ได้แล้วครับ
ไป ไป มา
ครับ
ลึกมาเลยลึกมาเลย
หาเงินไป
เออสามหน่วยพี่น้องอยู่มองเดียวกัน
เนี่ยครับ
ลึกมาเลยลึกมาเลย
หัวป่า โอ้เยี่ยมหัวป่า น้องว่าเจ็บ
โอ้ยหลายดีพี่น้องเอ้ยบักหอย
ครับ
บรรยากาศก็สุดยอดไหมว่าลุงเหลิมมื้อนี้
สุดยอดครับ
ฮ้อนก็ฮ้อนลงเล่นน้ำต่างหากเนาะมื้อนี้ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮ้อนคักแท้มีแต่คนอยากมาเล่นน้ำมื้อนี้ อ่ะ แม่ยางลุงเหลิมอยู่ข้างหน้าเจ้านั่นแดงๆ
ไข่หอยเชอรี่อันนี้แม่ของมัน
โอ้แม่นบ่
แม่น
บ่มันเป็นสีหยังแน่นั่น
นี่สีชมพู สีขาว
โอ้ แกโซ่กันนะลุงเหลิมมาเมืองใกล้ๆกันนะ โอ้เป็นสั้นบ่
นี่ไข่ เป็นจังซี่ เชอรี่ครับ
มันไข่หอยเสเลยเป็นเสียมันบ่โอ
แมน้
ปิ้นให้เพิ่นมันกันนะลุงเหลิม โอ้เป็นแบบนี้บ่
แล้วมันสีหน่วยใหญ่มาจังซี่มันไข่ออกแล้ว
แม่นบ่ โอ้เป็นเสียเนาะ
แมน
โอ้เป็นสีแดงๆตัวนี้แม่ ไข่หอยเสโอ้แม่นแม่นเนาะ
ไข่หอยเชอรี่เลย ด้วยหม้อเก่าของมันนี่
โอ้เพิ่นนำมาโซ่แล้วพี่น้องย่านี่ได้เอา
เอามาไว้คือเก่า
ไว้คือเก่าแม่นบ่
คือเก่ามันบ่ตายเลยครับ
แม่นบ่
ไม่ตายมันอยู่ใกล้น้ำครับ นี่ไข่หอยเชอรี่แหละครับนี่
อ๋ออยู่ไม้พ่อแม่นบ่นี่
แม่นอยู่ไม่น้อยๆมันขึ้นไข่ครับ
โอ้อยู่ขอนสองอันพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่นั่น
กับแม่น
แม่นด้วยกันแม่นบ่
แม่น ไข่หอย
พานจบกำลังใส่เบ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยทางพี่ก็ได้ พานใบก็ใส่อยู่ใกล้ๆพุ่นละพุ่น ใส่เบ็ดหยังพานจบเจ้านี่
ใส่เบ็ดนั่นพี่น้อง เบ็ดปลอมเบ็ดปลอม
ได้สองตัวใหญ่แล้วล่ะเพิ่นวนมาทางพี่อีกแล้ว กำลังสิ โซ่อีกเพียมันถือพี่น้องทางพี่ละ ใส่เขียดนี่โมคือเก้าแม่นบ่นั่น
เห็นไหมหมอคือเก่า โอ้ยเด็กกับเด็กใส่ลูกคนพักอย่างนั้นเนาะ เย็น เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ยจะมานบ่มานนี่ พานเพิ่นกำลังโซ่อยู่
เอามาย่อมกินนะ
แม่นได้บ่นี่ นั่งโซ่พี่น้องเลย
แต่เก่าก็บ่อยู่เหลือ เรียนอยู่
แม่นบ่รุ่นเนี่ย พานเพิ่นว่ามัน อันตัวแม่มันออกไปแล้วเหลือแต่ตัวผู้พะนะ มันเลยรอลุ้นเมืองพี่น้องว่ามันจะมานบ่มานนี่ เจ้าซื้อพานหยังก่อนนี่
โอ้ย จักอยู่
ฮะ
จักอยู่บ่
เออพานหยังหั่นดอก
เข้าไปเด้เข้าไปว่างเลยป่า
ถือแล้วพี่น้องถือแล้ว
เอาเด้บาน
ถือแล้ว
เดี๋ยวผมสิดึงเด้อ
เออถือแล้ว
เดี๋ยวไปอีกจักหน่อยก่อน
นั่นบ่
ครับ
ถือแล้วพี่น้องถือแล้วถือแล้ว พานกำลังสิโซ่พี่น้อง พุ่น อุ้ยจ๊ะจ๊ะพี่น้องพุ่น ถึงจ๊ะจ๊ะได้พี่น้อง จ๊ะจ๊ะได้พุ่นนะ อุ้ยพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะอุ้ยพี่น้องได้อีดีพุ่นนะ พุ่นนะ ปื๊ดดึงจ๊ะจ๊ะได้พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ อุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย
ปลาผูอีหลีตัวละครับ
โอ้ยมึงเนี่ย สุดยอดเลย กินจ้าจ้าได้เนาะป้าโอ้ย วันนี้ได้สามตัวแล้วพี่น้องเอ้ยตัวที่สี่มันรุดเป็นบ่พาน โอ้
สามตัว
ได้สามตัวละ ป้าด เดี๋ยวผ้าลม ป้าได้อีหลีเนาะมึงเนี่ย ปลา ตบ ได้สามตัว ในนี่ก็ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ทั้งหมดได้สามตัวพอได้กินได้แรงเฮาเนาะ
ตัวผู้โอ้ตัวเมียเขาเอาไปแล้วใหญ่อยู่นี่
แม่นบ่เดียวตัวหยังเนี่ยตัวผู้บ่นี่
ครับ ตัวผู้ครับ
โอ้
ปลาผู้นะ
โอ้ แปลว่าเวลาเฮาเอาออกนี่ อันเขียดนี่มันก็ยังเหลืออยู่ตัวนี่
ยังอยู่ครับ
โอ้มันบ่กินเลยแม่นบ่โอ
กินบ่ได้เดี๋ยวมันคาเบ็ด
้ มันฆ่าไปเลยแม่นบ่
ครับ
โอ้
คาเบ็ดกินบ่ได้แล้ว เอาละ
คำเราพี่น้องเอ้ยพานเพิ่นกับกู้เบ็ดกู้อีหยังมีบ้านน่ะบัดนี้ พออยู่พอกินนั่นล่ะ
ไปครับเนี่ยละ
เออพานเพิ่นก็จะเมียเราพี่น้องเอ้ยทางพี่กะสิทยอยเมียคือกันน่ะเนี่ยนี่
ทำแล้วทำแล้ว
พานโจเพิ่นกำลังสิไปยามมองพี่น้องเอ้ย พานใบก็ใส่อยู่ไกลเพิ่นละนี่ซอดสองแล้วเนี่ย
เรือนี่เรือ
ยามมอง มึงย่านี่กะพี่น้องทางใกล้ๆนี่ล่ะเพิ่นมาซิดเบ็ดก็เจอซอดเด็ดน้ำเพิ่นอีกแล้วรอบแรกนั่นเพิ่นอวยมาทางพี่พี่น้องเอ้ย ยามมองอยู่พี่น้องเอ้ยพานใบเป็นจังไดเจ้าใส่เบ็ดเปียกกันใกล้แล้วดอกบ่นั่น
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วดอกพะนะ
ตาเขาอยู่บ่ได้ยามดอก
โอ้มายามรอบเช้าแม่นบ่
ครับไทยกันเศร้าหมดแล้วครับ
เออมื้ออื่นเช้าจังรุ่นกันพี่น้องว่าพานใบเพิ่นใส่เบ็ดเผือกนี่กะจะมานบ่มานน่ะนะ แต่ว่าพานโจเพิ่นกำลังยามมองขึ้นมาอยู่พี่น้องยามมองขึ้นมาแล้วก็สิได้กลับบ้านนั่นละมันค่ำแล้ว พายเรือยามเบ็ดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ บรรยากาศค่ำๆแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ เพิ่นกำลังยืนเลียร่องน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่พายจมพี่น้อง ได้เอามือควักเอาบัดนี้ ประมาณพี่น้องเอ้ยก็เลยเพิ่นว่าสิยามเบ็ดต่อกันจังสีแม่บ้านเพิ่นว่า
เขากั้งเขากั้ง
ก็ได้ผ่านจบ
เขากั้งตัวนึงพี่น้อง
ปลาข้อกั้งบ่ ใช่
กั้งน้อยพี่น้อง
โอ้เพิ่นได้ปลากั้งน้อยให้เพิ่นก็นะ
นี่เขากั้งน้อย
โอ้ ตัวนึงเราพี่น้องเอ้ยหมานแต้มนึงแล้ว
ใหญ่เติบแล้วป้าบ่น้อยแล้ววะรุ่นนี้
หมานแต้ม
ปูนี่ยามแล้วเนาะ
เป็นนายพรานใบถึกปลาอีหยังนั่น
คอกั้งครับ
ปลาคอกั้งบ่
แม่นะครับเนี่ย
ตัวบักง่ายนั่นนะ
โอ้เอามาใกล้ๆนะให้พี่น้องมึงแน่นี่มันบ่อยากลงไปมันน้ำมันเลิก
ของกันเทิงผิดตัวเฮ้ยผิดจังบ่เลิก
มาพี่ ปลามึงแน่ตัวใหญ่ได้พี่น้องไอ้ปลาคอกั้งมึงเนี่ยมันเพื่อแผงพร้อมเนาะ
ครับ โอ้งามหลายปลาคอกั้ง
มึงแน่ ปลามึงแน่นี่ มาแล้วพี่น้องสองแต้มแล้ว ใส่เป๋าห่อเนาะปะเนี่ย เป็นนายพรานใบตัวนั้นก็ได้ แม่นบ่ สงสัยจะมานอีก ทางผุน
ใกล้ทำไหน
โอเค พานจบกับมานพี่น้องเอามามึงกันนะพานจบเจ้าปลาคอกลางเจ้า
โอ้ เดี๋ยวเลี้ยวแรงก็ย้อนบ่เนี่ย
ไป
นี่นะพี่น้อง
โอ้ปลาคอกลางพี่น้อง เราเรียก
เลี้ยวแรงอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เห็นโตมันอยู่บ่เฮ้ย
ครับ
นี่กับปลาคอกลางเนาะนี่เนาะ
คอกั้งครับนี่
โอ้นี่
แม่นอยู่บ่เฒ่าโอ้แม่น
แมนแมน
แม่นน่ะเนาะ
คอกั้ง
ปลาคอกลางนี่
ปดปด
มาเนี่ยเราพี่น้องเอ้ยแถวนี้มันแต่มีแต่ปลาคอกลางเนาะผ่านไปเฮา
คอกั้งแถวนี้
หากินยากเด้อปลาคอกลาง
นี่ก็ได้เขียดหยังเขาเอิ้นนี่เขียดปักกี้พี่น้อง
เขียดมากิ๊ก มากิ๊กใหญ่ได้นี่
โอ้คุบได้บางอย่างนี่พี่น้องเอ้ยนี่
พูดได้มั้ยเขียดมากิ๊กใหญ่
เขียดก็นั่งออกเนาะ มันห่อนมันเอาเดี๋ยวนี้โอ้
หากินยาก
คุณอ่ะ หากินยากกันบ่เขียดอันนี้
แซ่บแซ่บก็เขียนอันอื่น ถ่ายเรื่องใช่
อัน
ที่ล้างมือกันจะเข้า
หลังทุกท้ายพี่น้องเอ้ยนี่ ยามเราสิได้เมียแล้วล่ะนี่
ถือก็ถือแต่พี่น้องเอ้ยจับมันไม่อยู่นะ
นี่คือเค็งพัดติ
เป็นนายพรานจบคืออยู่บ่นี่
รุด
ลดแล้ว
อะไรป้า
ปลาไหลตัวใหญ่เติบอยู่
มันคือกินฮะ
รุด
ยังกระเจอกันเขา
บ่ถือใจพี่น้องเอ้ย
มันอันเบิ่งแน่มันเอาไปอันพัน
หาบ่ได้มันย่านนี่ล่ะต้องปลาคอก้างแม่นบ่พรานจบนี่ แต่พักก็คอก้างแล้วก็บักหอยพร้อม
ห้อยห้อง
นี่ลุงเดิมเพิ่นเมียก่อนพี่น้องมันคำแล้ว เนี่ยก็ได้ แล้วก็กั้งก็มีตัวใหญ่กับตัวน้อยพี่น้อง ไปอันนี้เมียบ้านนะเฮาเนาะบัดนี้
เมื่อวานมา
ใส่ห้องอ่ะ